สวัสดีครับ จอมพลเชฟริมทางนะครับ สวัสดีครับ จอมพลเชฟริมทางนะครับ วันนี้มาแจกสูตรผัดมะเขือยาวโบราณ ทำยังไงไม่ให้ดำไปดูกันนะครับ มะเขือยาวนะครับเรานำไปหั่นเป็นท่อนๆล้างน้ำเกลือนะครับแล้วก็มาเตรียมทอดได้เลย นำมะเขือไปทอด ขั้นตอนนี้เราจะทอดแป๊บเดียวนะครับ มะเขือของเราจะออกมาไม่ดำแล้วก็สีเขียวสดครับ ผมช้อนขึ้นเลยนะครับ ครับผมเรามาเริ่มผัดกันเลยครับมันร้อนแล้วใส่หมูสับเลยครับ ยีหมูให้สุกเลยครับ หมูได้ที่แล้วใส่พริกกระเทียมที่เตรียมไว้ลงไปเลยครับ ผมจะไม่เอาพริกกระเทียมมา ผัดกับน้ำมันก่อนนะครับไม่งั้นถึงเวลาปุ๊บมันก็จะไหม้ก่อน เราต้องผัดหมูให้ได้ที่ก่อนแล้วค่อยเอาพริกกระเทียมลง หอมได้ที่แล้วคราวนี้ปรุงเลยครับ ผงปรุงรสครับนิดเดียวนะครับ น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวครับ เต้าเจี้ยวเล็กน้อยครับ ผัดแล้วก็เติมน้ำสต๊อกครับ ใส่มะเขือยาวที่เราเอาไปทอดมันลงไปเลยครับ อ้าวใกล้เสร็จแล้วครับ ใส่ใบโหระพาครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดมะเขือยาวโบราณ น่ากินมากเลยครับ ผัดมะเขือยาวโบราณนะครับ ต้องกินคลุกกับข้าวอย่างนี้ นี่ โอ้อ่ะ อร่อยล้ำ นี่ เพื่อนๆลองเอาไปทำให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านทานกันนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ไม่ยากด้วย ไปลองกันทำดูครับ